ได้
วันนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่กล้วยเจอหน้าพี่อ้นกล้วยถามพี่อ้นคะในมุมมองของกล้วยนะ
ค่ะ อืม
กล้วยอยากรู้นะพี่อ้นห้าสิ่งห้าสิ่งนะครับห้าข้อที่ทางผู้หญิงเนี่ยต้องควรหมั่นตรวจสอบและดูแลรถยนต์อยู่เสมอสวัสดีครับอ้นพี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วายเค ครับ
ค่ะกล้วย พี วาย เค ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เอ่อ พี วาย เค นะครับสาขาพระประแดง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็อยู่กันสองคน
นะครับ ยิน ยินดีได้รู้จักน้องกล้วยครับผม
สวัสดีค่ะพี่อ้น
กล้วยครับพี่เป็นฝรั่งครับพี่ไม่พี่ไม่รับผิดชอบผมจับมือครับผม
<laughs> ก็คือ shake hand ได้
วันนี้เนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่กล้วยเจอหน้าพี่อ้นกล้วยถามพี่อ้นคะในมุมมองของกล้วยนะ
ค่ะ อืม
กล้วยอยากรู้นะพี่อ้นห้าสิ่งห้าสิ่งนะครับห้าข้อที่ทางผู้หญิงเนี่ยต้องควรหมั่นตรวจสอบและดูแลรถยนต์อยู่เสมอ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรบ้าง
โอ้โหต้องบอกเลยว่าเห็นหน้าพี่อ้นน่ะนึกอันแรกเลยสัญญาณเตือนด้านหน้าไม่เข้าใจงงมากคืออะไรเตือนมาคืองงเกิดอะไรขึ้นรถจะพังหรือเปล่าต้องเข้าศูนย์เดี๋ยวนี้
เมื่อกี้กล้วยเขาบอกว่าพี่อ้นคะกล้วยมีเรื่องเนี่ยห้าข้อที่กล้วยเตรียมมาจะมาถามพี่อ้นข้อแรกที่พี่น้องกล้วยเกริ่นนำไปคือเรื่องสัญญาณเตือน
อืม ค่ะ ถูก
นะครับสัญญาณเตือนที่หน้าปัด
ค่ะใช่
หน้าปัดว่าสาวๆบางคนเฮ้ยตัวนี้มันคืออะไรตัวนี้มันคืออะไรอย่างนี้นะครับผมเรียนนะครับกล้วยว่า
ใช่ ค่ะ
สัญญาณเตือนแต่ละตัวเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาบนหน้าปัดมันเนี่ย
ค่ะ
เราต้องให้ความสำคัญกับมันนะ
จริงเหรอ
ทุกอย่างเนี่ยมีเหตุและผลของมันสมมติว่า
ค่ะ
สมมติพี่เฉยนะสมมติว่าเป็นสัญญาณเตือน
อืม
engine
นั่นแหละคืออะไรอะ <laughs> งงเลย
เป็นรูปเครื่องยนต์นั่นแหละ สาวๆจะงงแล้วมันเกิดจากอะไรวะ
รถพังหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ทุกอย่างเนี่ยบางครั้งอย่าแบบละเลยนะครับ
ค่ะ
มันมี อี พี หนึ่งที่ผมทำไว้
ค่ะ
นะครับสัญญาณรวมสัญญาณเตือนทั้งหมด
อ๋อ
ก่อนหน้า อี พี นี้รบกวนเรื่องนี้นะครับย้อนกลับไปดู
อ่าให้ย้อนกลับไปดู
ทุกอย่างเลยสัญญาณเตือนทุกอย่างผมจะชี้แจงรายละเอียดเลยว่ามันคือสัญญาณเตือนอะไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าอยากทราบไปดูกันนะฮะกล้วยเก็ตแล้วนะ
เก็ตแล้ว
ทุกสัญญาณที่มันขึ้นมาบนหน้าปัดของกล้วยทั้งหมด
ค่ะ อืมเราต้องรีบตรวจเช็คก่อน
กล้วยอย่าแบบละเลยมันนะ
อ่าเข้าใจค่ะ
นะ เดี๋ยวเรามาข้อสองเลยนะครับสาวๆงง
อ่ะ ค่ะข้อสองที่อยากรู้ก็คือถ้าเกิดว่าเราขับรถไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วแบบอยู่ๆแอร์ไม่เย็นอย่างเงี้ย
อืม อือหือ เคยไหมเคยเจอไหมเคยเจอไหม
ไม่ซ่อมได้ปะขับไปเลยอ่ะ
ได้ได้
ได้จริงเหรอเพราะว่าไม่อยากเสียค่าซ่อมอ่ะพี่อ้นได้ปะ
ได้จริง ถูกต้องกล้วยนั่งไปอย่างนี้ใช่ไหมกล้วยแต่งหน้าเรียบร้อยหน้ากล้วยก็จะเยิ้มไปหมด
เออ
<laughs> ถูกไหมหน้ากล้วยก็จะเยิ้มหมดเลยได้เลยตามสบายเลยก็อยากทำอะไรทำเลยรถ
ก็ใช่ก็ใช่ <laughs> เราเปิดกระจกไง
เอาแล้วแต่กล้วยเอาหน้าโผล่ไปเพื่อต่อให้มันเออหน้ามันแห้งๆแล้วแต่กล้วยเลยแต่สิ่งสำคัญนะครับถ้าสมมติเราเจอปัญหาแบบนั้น
อ้าวไม่ได้เหรอ ค่ะ อืม
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่า
แอร์เนี่ยเราเริ่มมีแอร์มีปัญหาแล้วแอร์เนี่ยจะมีอยู่สองสามส่วน
ค่ะ
แอร์เนี่ยอย่างนี้ครับกล้วยแอร์เนี่ยมันจะมีส่วนข้างหน้ามีส่วน
อืม
ที่มันเป็นใบพัด
ค่ะ
มอเตอร์ชอบมีปัญหา
อ่า
ตัวนั้นก็ชอบมีปัญหาเขาเรียกมอเตอร์พัดลม มันมันจะเป่ามันจะเป่ากระจังแอร์
ค่ะ
เหมือนกับน้องให้น้องนึกถึงแอร์บ้าน
อือฮึ
จะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ข้างนอก
ข้างหลังอ่า
ข้างนอกบ้านเราถูกไหมครับ
ข้างนอกข้างนอก
แล้วก็จะมีแอร์ตัวที่เป่าความร้อนอยู่เอ้ยเป่าความเย็นอยู่อยู่ข้างใน
ข้างใน
แอร์ไอตัวนั้นน่ะไอไอตัวข้างนอกเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ มันอยู่แถวนี้
อ๋อก็คือตัวนี้เปรียบเทียบ่กันโอเค
ใช มันจะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ตัวนี้อยู่วางอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เหมือนกัน ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดจากตรงนี้ นะครับ มันจะมีปัญหาเกิดเกี่ยวกับคอมเพรสเซอร์หรือไม่ก็รังผึ้ง นะครับ ส่วนที่สองคือเกิดจากการรั่ว ตรงคอนโซลข้างในรถยนต์
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีอีกหนึ่ง
อืม
อี พี ที่ผมเคยทำไว้แล้วเรื่องการ
เกี่ยวกับแอร์เหรอคะอ่า
ต้อง เห็นไหมครับละเอียดยิบเลย
ก็คือพี่อ้นทำทำหมดแล้ว
ทำหมดแล้ว แต่วันนี้มาคลายปัญหาให้กล้วยเพราะว่าพี่เป็นคน
อ่าโอเค ไม่รู้จริงๆเออ
ไม่ได้เลยกล้วยถามมาพี่ก็ต้องตอบไป
เออไม่รู้จริงๆก็ไม่เข้าใจว่าเพราะว่าเป็นคนขับรถอย่างเดียวไงพี่อ้น
ใช่สาวๆเป็นอย่างนี้ทุกคน
ใช่
ขับอย่างเดียวไม่ดู
ไม่สนใจอะไรเลย
แต่รู้อีกทีหนึ่งฉันต้องฉันต้องจ่ายเงิน
<laughs> พังแล้ว
ถูกไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าเราเจอช่างที่ดีมีอู่ที่ดีมีมาตรฐาน
ค่ะ
เราก็จะถือว่าเป็นโชคดีของเรา
อืมเขาก็จะดูแลให้
แต่ถ้าเราเจอ อะไรที่ไม่ดีไม่ดี ทำบุญเยอะๆ
ไม่น่าช่วยนะพี่อ้นการทำบุญเนี่ย
กล้วยกล้วยลองคิดดูนะ ซีลตัวละห้าบาท
ค่ะ
กล้วยบอกว่าพี่คะหนูแอร์ไม่เย็น
อืม
แล้วถ้าเขาต้องชาร์จกล้วยสักแปดพัน กล้วยต้องจ่ายป่ะ
ก็ต้องจ่าย
ถูกไหมกล้วยจะรู้แล้วไงเขาบอกว่าไอ้นี่เสียนั่นเสีย
อ่าก็เราก็ไม่รู้ใช่เราก็ไม่รู้อันนี้ก็จริง
ถูกไหมครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมถึงบอกครับว่าเรื่องมาตรฐานของศูนย์บริการ
ค่ะ
นะครับ เรื่อง service นะครับโชว์รูมมาตรฐานก็มีความสำคัญเวลาเราใช้รถเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยที่ซื้อรถเราไปเนี่ย
อือฮึ
เรามีปัญหาเนี่ยเราจะมี
ค่ะ
call center ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อือฮึ
นะครับ ทุกเรื่อง นึกอะไรไม่ออกกล้วยซื้อรถจากพี่ไปกล้วยยกหู
โทร
call center เลย
อ่าโอเคโทรหาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
นะครับ ใช่ เบอร์ตรงหาพี่อะไรก็ได้สำหรับกล้วยคนเดียว
<laughs> ได้เลยค่ะ
นะ ฝากด้วยครับเรื่องปัญหาแอร์สำหรับสาวๆบางทีไม่รู้จะแก้ไขปัญหายังไงณเวลานั้น
ค่ะ
นะครับผม
ใช่ ค่ะพี่อ้นมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องยางรถยนต์ปกติเนี่ยเหมือนกับว่าบางทีก็ขับรถไปใช่ไหมอยู่ดียางก็แบนแบบมันเกิดจากอะไรอะไม่เข้าใจ
โอเค
งงเลย
อย่างนั้นเข้าประเด็นกันข้อที่สามนะครับ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับยางรถยนต์ที่สาวๆควรรู้
ค่ะ อืม
นะครับ ยางรถยนต์เนี่ย มีอยู่สองปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ยางรถยนต์นั้นแบนได้
ค่ะ หนึ่ง
แบนได้
แบนนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ยางเสื่อมสมรรถภาพ
เหมือนกับว่ามันมีรอยรั่วซึมโดยที่เราไม่รู้แบบนั้นไหม
เสื่อมสมรรถภาพด้วยตัวของมันเอง ด้วยด้วยคุณภาพของมัน
อ่า ค่ะ
ยางเนี่ยหนึ่งเส้นเนี่ยที่เวลากล้วยใช้เนี่ย
ค่ะ
มีอายุสามปี
อืมแค่สามปีเหรอ
สามปีหรือสี่หมื่น สี่หมื่นโล แค่นั้นเองนะครับ
อ้าวเหรอ
คนบางคนว่าใช้ไปถึงแปดหมื่นโล แล้วก็ยังมองว่าเอ้ยรถมันยังใช้ได้อยู่ แต่ performance คุณภาพของมันเนี่ยมัน
อ๋อใช่
drop ลงไปเนี่ยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สมมติว่า
ค่ะ
กล้วยเปลี่ยนยางมาสี่เส้นใหม่ๆ
อ่า
ระยะเบรก สมมติตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เบรกปุ๊บ ใช้ใช้ระยะเบรกปุ๊บ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่า ยางเนี่ยผ่านไปเจ็ดหมื่นเหมือนกันเบรกอย่างเงี้ยไม่อยู่
เบรกเหมือนกัน ก็คือแซงหน้าไปเลย
มัน มันจะถลายเข้าไปชนเลย
อ๋อ
ส่วนที่สองอันนั้นคือส่วนส่วนแรกส่วนที่สองคือ
อ๋อ อ่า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 ค่ะ
กล้วยไปเหยียบ
พวกตะปู
ตะปูสิ่งของมีคม
อ่าค่ะ
นะครับ ตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่บางครั้งเราคาดไม่ถึง
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ทางกลุ่มบริษัทเรามี
อะไรเอ่ย
Flamingo Tire Silent Infector
อันนี้ช่วยอะไรคะ
ปะรอยรั่ว
อ๋อเราทำเองเหรอ
กล้วยมีหนึ่งกระป๋องเนี่ย
ค่ะ
กล้วยเขย่า
แล้วก็ ฉีด
ฉีดเข้าไปในช่องช่องเติมลม ว้าวไหมจบเลย
แค่นี้เหรอ
แค่นั้นเลย เดี๋ยววันนี้พี่ฝากไปให้กล้วยใช้ด้วย
โอ้ยได้เลยค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณพี่อ้นมากเลยค่ะ
ฝากติดรถฝากติดรถไปให้กล้วยใช้
Amazing มากมีมีช่วยได้จริงๆเหรอเนี่ย
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยว insert ตรงนี้เดี๋ยวขึ้นรูปมานิดนึงนะครับว่าเป็นตัว Tire Silent Infector เนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะครับตัวนี้เนี่ยแก้สถานการณ์ฉุกเฉินได้ภายในสามนาที
อุ้ย
กล้วยลองคิดดูนะกล้วยไปเขาใหญ่
ค่ะ
ขึ้นไปเนี่ยนะจะไปดูช้างตอนคืน
อ่ะ ค่ะ
อยู่ๆกล้วยยางแบน
อืม
กล้วยทำไง กล้วย
ทำใจสิตอนนั้น
กล้วยเออกล้วยโดนช้างแน่
<laughs> ทำอะไรไม่ได้แล้ว
กล้วยจะไปเปลี่ยนยางอะไหล่เองเหรอ
ก็ไม่ได้
ผู้หญิงเนี่ยเอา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 ปกตินะสภาวะปกติเนี่ย
ไม่ได้
ในเมืองเนี่ยกล้วยกล้วยไม่ทำอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่โทรต้องโทรเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอะ
เออกล้วยไม่ทำอยู่แล้วแต่อันนี้กล้วยทำได้ไงนะ กล้วยหยิบสเปรย์ขึ้นมาตรงนี้เขย่า
ค่ะ แล้วก็
ฉีดเข้าไป
ฉีดแค่นี้เองเหรอ
ฉีดเข้าไปในในในยางรถยนต์
ในยางอ่า
ในช่องเติมลมมัน
ค่ะ
จบ ฉีดให้หมดกระป๋องเลย
ทำไมมันง่ายจังอะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
อ๋อโอเคถ้างั้นหมอกล้วยแล้วค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวพี่เอานี้ให้เอาไปทดลองใช้
<laughs> ได้เลยขอบคุณพี่อ้นค่ะ
นะครับครับผม
พี่อ้นคะยังมีอีกค่ะก็คือเรื่องของเลขไมล์
อย่าทำหน้าเจ้าชู้
ไม่ได้ทำหน้าเจ้าชู้ <laughs> ก็คือเรื่องของเลขไมล์พี่อ้นพอดีว่าเหมือนกับว่ากล้วยก็เห็นมันโชว์อยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่คือเราไม่รู้อะว่าเอ้ยพอถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะต้องไปเช็คหรือไปเปลี่ยนหรืออะไรยังไงปกติก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่กล้วยเข้าศูนย์เนี่ยใช่ไหม
ทำหน้าปกติโอเคครับ อืมอืม ครับ
ก็ตามที่เขาบอกแค่นั้นเลยทำไปส่งๆคือเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เขาบอกเราก็ไป
อืม อืมอืม
อันนี้มันสำคัญไงคะ
ได้ครับ ข้อสี่เลยถูกไหมครับเดี๋ยวพี่แชร์ให้กล้วยฟัง
ค่ะ ค่ะ
เรื่องเลขไมล์เนี่ยกับสาวๆที่ใช้รถหรือหนุ่มๆที่ใช้รถก็ตามนะครับที่ใช้รถใหม่ๆกัน
ค่ะ
บางทีคนเขาจะบอกว่าทุก ห้าพัน โลทุกหมื่นโลแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยทุกหมื่นโลละ
ใช่
น้ำมันเครื่อง
อ๋อ
การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
การเปลี่ยนถ่ายของเหลว
อ่าฮะ
รถ used เนี่ยรถ used car เนี่ยถ้าที่คนเขาใช้ทั่วๆไปเนี่ยเขาจะตรวจเช็คกันทุกหนึ่งหมื่นโล
ค่ะ อื
นะครับหนึ่งหมื่นโล
ม
ว่าเองทำไมต้องตรวจเช็คประจำ เพราะว่าด้วยความเสื่อมประสิทธิภาพในการใช้งานในแต่ละบางช่วง
ค่ะ
และสิ่งสำคัญคือ สิ่งที่อยากจะฝากไว้คือเรื่องของคุณภาพต่างๆ
ค่ะ
performance ต่างๆในการขับขี่
อือหือ
มันจะส่งผลพวงในการที่เราจะต้องมีการตรวจเช็คตามระยะ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไม่ได้เช็คตามระยะเป็นไรไหมอะ
ก็เหมือนที่พี่เรียนแจ้งกล้วยครับว่าเรื่องบางอย่างที่มันไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นกับกล้วย
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรครับ
อ๋อ
แบตเตอรี่
หมด
อยู่ๆหมด
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แอร์ไม่เย็น อย่างเงี้ยกล้วยจะเจอปัญหาพวกนี้บางทีถ้าสมมติว่าเราไม่มีการตรวจเช็ค
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่ามีการตรวจเช็คสม่ำเสมอเนี่ย
อือหือ
เลขไมล์เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้ว
อ๋อก็คือเลขไมล์จะบอกว่าตอนนี้เราต้องเข้าแล้วนะเราจำเป็นจะต้องเข้าแล้วเพราะว่าเราขับมาเยอะแล้วอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ ต้อง เหมือนเราเหมือนเราอะครับใช้ใช้งานตัวเราเราก็ควรตรวจสุขภาพ
ค่ะ
ประจำปีเหมือนรถยนต์นะครับ
อ่า นึกออกนึกออก
ต้องมีเวลาในการตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ
อ๋อโอเคเก็ตเลย
เราจะได้ไม่ไม่ไปเจอปัญหาที่มันคาดไม่ถึง
ค่ะ พี่อ้นคะขออีกหนึ่งข้อ
อือ
เรื่องภาษีแล้วก็พรบ
ข้อสงสัยเยอะนะ
ใช่เป็นคนขี้สงสัยพี่อ้น
<laughs>
พอดีว่าก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเราจะต้องทำการต่อภาษีหรือว่าอะไรยังไงอะงงมากวิธีการทำ
อย่างนี้ครับรถทุกคันเนี่ยเราต้องเสียภาษีประจำปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับภาษีประจำปีเนี่ยขึ้นอยู่กับซีซีรถยนต์
อืม
เครื่องยนต์ที่มีเครื่องยนต์สูงๆ
ค่ะ
จะเสียภาษีสูง
อ๋อ
เครื่องยนต์ที่มีเครื่องยนต์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน พวกนี้จะเสียภาษีสูง
อ่าก็คือยิ่งเครื่องยนต์ใหญ่เราก็จะเสียภาษีเยอะ
ถูกต้อง ถูกต้องสมมติว่าเราเป็นอีโคคาร์ก็จะเสียถูกๆต้องเสียทุกปี
ค่ะ อืม
ถ้าไม่เสีย
จะเป็นอะไรอ่ะ
มีการสะสมไปแล้วไม่ยอมเสียเวลากล้วย
ค่ะ
โดนตำรวจจับ ถูกไหมครับเขาก็จะตรวจเรื่องเกี่ยวกับป้ายภาษี
อ๋อ
ป้ายขาดก็กล้วยก็โดนปรับ
อ่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเวลากล้วยขายรถต่อ รถคันนั้นก็อยากจะขายต่อ
ค่ะ
กล้วยก็จะโอนไม่ได้
เพราะว่าเราไม่ยอมเสียภาษี
ต้องครับเขาจะให้กล้วยไปเสียภาษีแล้วก็ไปเจอค่าปรับย้อนหลัง
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไปเสียย้อนหลังทีเดียวก็จะมีค่า
ค่าปรับเพิ่มเติม
ค่าปรับเพิ่มเติม
ภาษีมันจะมาคู่กับพรบ
ค่ะ
พรบคือมันต้องมีการทำทุกปีคู่กับภาษีเหมือนกัน
อืม
นะครับพรบคือพรบตัวบุคคลที่สามคุ้มครองบุคคลที่สาม ต้องทำควบคู่กันไปแต่ส่วนใหญ่แล้วประกันเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ยเขาก็จะทำคู่ให้กับเราพรบ
ค่ะ ก็คือทำประประกันกับพรบ
กับประกันชั้นหนึ่งถูกต้อง
อ๋อโอเค
นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ทำเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราต่อภาษีเนี่ยเราต้องต่อพรบก่อน
โอ้โหเอาจริงเป็นหนึ่งข้อที่กล้วยแบบว่ารู้สึกว่าวุ่นวายมาก
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีจ้างเขา
อ๋อจ้างเขาใช่ไหม
ใช่ไหมครับจ้างเขาก็ได้นะครับจ้างเขาเสียค่าจ้างนิดเดียวเองสองสามร้อยบาท
ค่ะ อืม
นะครับไม่ยุ่งยากหรอกอย่าไปคิดมันยุ่งยากสิ่งที่มันไม่ต้องถูกต้องทำให้มันถูกต้องเวลาขับขี่เราจะได้รู้สึกว่า
ค่ะ
เราอุ่นใจในการขับขี่
อืม
นะครับผม
ได้เลยค่ะพี่โอน
เป็นไงกล้วยห้าข้อที่กล้วยควรต้องรู้
โอ้โห ความรู้แน่นมากเลยค่ะพี่อ้น
เป็นความรู้พื้นฐานที่ทางคนขับรถเองที่กล้วยเองต้องรู้ไว้นะครับบางอย่าง
ค่ะ
skill บางอย่างไม่ใช่ว่าผู้หญิงเองจะไม่ต้องรู้เลยในการขับขี่
เอาจริงไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยเพิ่งรู้จากพี่อ้นเนี่ย
รู้ไว้บ้างดีแล้วในการขับขี่เราจะได้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้นะครับผม
ค่ะ
กล้วยครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยกล้วยดูช่องอ้น พี วาย เค บ้างหรือเปล่า
ดูตลอดเป็น เอฟ ซี ไม่รู้หรอ
จริงป่ะหน้าตาดูโกหก หน้าตาโกหกนะ
<laughs> โกหกที่ไหนคะ
อี พีล่าสุด อี พี อะไร
ก็เรื่องนี้ไง
เรื่องอะไร
ที่กล้วยถาม
ไม่ใช่
ที่กล้วยถามพี่อ้นไปไง
กล้วย ไม่ต้องเป็นคนจริงใจนะไม่เป็นไรอย่างนั้นพี่ฝากกล้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากท่านผู้ชม
ค่ะ
กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมหน่อยอะไรที่เป็นเรื่องราวดีๆยังไงช่วยแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นความรู้กับการใช้รถของคนของประชาชนนะครับที่สามารถที่จะเอาข้อมูลบางอย่างไปประกอบการใช้รถได้
ค่ะ ได้เลย ค่ะ ค่ะ
นะครับ อี พี นี้ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามกันฝากขอบคุณน้องกล้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่อ้นด้วยค่ะ
ขอบคุณครับอ้นทีเค